คนที่พิมพ์ไม่บอกก็ยังไม่รู้อีกเท่าไหร่ แล้วก็เป็น ความมานะ ของหลวงพ่อที่อยู่กับหลวงปู่มั่น ในครั้งนั้นน้ำหมึกก็ไม่มี มีแต่ปากกา หาซื้อก็ไม่ได้เป็นสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อไปเอาลูกมะเหลื่อมกับสมอเอามาต้มแล้วก็เคี่ยวจนกระทั่งข้น แล้วเอา ไม่มีสีก็เอาขี้ดินหม้อขูดลงไปใส่ แล้วก็จิ้มเขียนเขียนแล้วมันก็ไม่แห้ง เขียนแล้วก็มาตากไว้ก่อน ไปฟังท่านมาเสร็จแล้วก็เขียน นี่คือต้นตำรา ในการเขียนนี่หนึ่งพรรษาเต็มๆการที่ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ย ใครไปทำอะไรผิดท่านไล่เลย น่ากลัว หลวงพ่อก็ทำผิดเพราะว่าเป็นกฎ ไม่ หลวงพ่อตัดสินใจว่าไปเป็นไปเป็นไงเป็นกัน บ้านกำนันไม่ไป ก็เขียนพอเขียนเสร็จแล้วเอาไปถึงก็ไปอ่านให้ท่านฟังเอ้าใครเขียนได้ นี่ใครเป็นคนเขียนผมเองครับ ใช้ได้ใช้ได้ว่าแม่ รอดตัวยกภูเขาออกจากอก เพราะฉะนั้นจึงมาเป็นพุทธไทยเนี่ย เรียกว่าไม่ตัดไม่ต่อใส่เป็น ข้อความอย่างนี้หาอ่านได้ เรียกว่าสุดซึ้งมากที่สุดไปอยู่กับหลวงปู่มั่น4 ปีนี่ท่านให้สิทธิพิเศษหลวงพ่อ ครั้งหนึ่ง พระอาจารย์โอ้ใหญ่ๆท่านั้นหลวงพ่ออายุ22ท่านเหล่านั้น50กันทั้งนั้น บอกว่าเอ้าตรงนี้จะไปธุดงค์ โอ้ยพระเตรียมกดกันหมดทั้งเกือบ100 องค์เก็บกดตามท่าน พอตื่นเช้าขึ้นมาคนไปอื่นไปไม่ได้ไปวิริยังค์คนเดียวโอ้ โหน่าเสียวไส้ และอีกทีนึงก็บอกว่าแกจงไปนอนกับเสือว่า อีเที่ยวนี้หนัก คือไอ้บ้าน ป่าแถวนั้นน่ะเขาเอาวัวนี่ไปเลี้ยงที่ป่า เลี้ยงแล้วทีนี้เขาก็ปล่อยให้มันนอนอยู่ในป่า ไม่ต้องเอามากลับมาบ้านมาครอบมันก็นอน มันก็รู้นะถ้าถึงเวลาแล้วมันจะกลับบ้านก็กลับถูกไอ้พวกวัวแต่มันไม่กลับ นอนนอนแล้วก็เป็นเหยื่อของเสือ ไอ้เสือมันก็มากินไอ้เสือเนี่ย พอมันกินแล้วมันก็เอาไปไม่ได้มันหนักตัวใหญ่วัว มันกินแล้วมันก็ต้องมาซ้ำกินที่เก่า ทีนี้ตรงนั้นมันเป็นถ้ำ แล้วทีนี้หลวงปู่ท่านบอกว่าแกต้องไปที่นั่นไปนอนที่นั่น7 คืน โอ้ แล้วก็ข่าวว่าเสือมันกินแล้วมันเอาไปวางไว้นั่นจะมากินของมันทุกวัน หลวงพ่อพอไปถึงก็ปักกลดพอปักกลดเสร็จแล้วเอา หินมาทับตีนมุ้งไว้ แล้วก็นั่งขนหัวลุก ทีนี้ไอ้กลดมุ้งกลดเนี่ยมันมองไม่เห็นข้างนอกเพราะมันหนา มันก็ได้ยินเสียงแต่คุกคักคุกคักคุกคัก จะเปิดออกมาก็ไม่กล้านั่งสมาธิตลอดเลย โยมท่านทั้งหลาย ต้องคิดว่าเสือในป่ามันไม่ใช่ในซู ในซูนะเขาเรียกว่าอะไร สวนสัตว์ ไปอยู่แคนาดาซะเพลิน พูดภาษาอังกฤษซะเพลิน หลวงพ่อเนี่ย จะไปเรียนภาษาอังกฤษอาจารย์ก็ไม่ให้เรียน ทำไมถึงไม่ให้ผมเรียนมันเรียนภาษาอังกฤษได้แล้วมันก็จะสึกเพราะฉะนั้นไม่ให้สึก หลวงพ่อบอกว่าผมไม่สึกผมอธิษฐานถวายพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็เลยไม่ได้ภาษาอังกฤษมาเรียนเอาตอน79ที่จะไป ที่แคนาดาอีกปีเดียว ให้ครูมาสอนครูก็ไม่กล้าเพราะว่าเป็นเจ้าอาวาสก็ไม่สอนหรอก หลวงพ่อก็ต้องอ่านเอง A B C D E F ไปเลย แต่ว่าครั้งแรก หลวงพ่อเดินธุดงค์เนี่ยหลวงพ่อจะสะพายบาตรทั้งสองลูกไปกับอาจารย์ให้อาจารย์เดินตัวเปล่า แล้วกระติกน้ำหลวงพ่อก็สะพายไว้ พอเวลาสะพายแล้ว กระติกน้ำก็มันหิวนี่ก็ฉันสิ มันฉันหมดไปกระติกนึงแล้วพวกเรา หลวงอาจารย์เลยยังไม่หยุดอีกยังเดินต่อเดินต่อก็กินอีกกระติก หมดสองกระติกของอาจารย์ก็หมดไปด้วย ท่านบอกว่าหยุดได้ บอกว่าหยุดได้ หลวงพ่อก็หยุดพอหยุดแล้วเอาน้ำมา มันจะฉันหมดแล้ว ไปหามา หลวงพ่อก็ไปโอ้ไปเจอผักควายข้างล่างมันไม่ใช่ขี้ควายนะ มันนอนก้นข้างบนมันใส ตักเอาข้างบนใส่แก้วตักใส่ เอามาถวาย ทีนี้พอหลวงพ่อถวาย อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันตู้ๆอย่างนี้วะ บอกว่าน้ำบริสุทธิ์หลวงพ่อว่างั้น เพราะว่าขี้ควายมันนอนก้นแล้วมันอยู่ข้างบนมันบริสุทธิ์แล้ว พอท่านฉันเสร็จแล้ว อาจารย์อาจารย์อาจารย์ฉันขี้ควายแล้ว อาจารย์ก็นั่งเฉย หลวงปู่นั่งเฉย เดี๋ยววันนี้เดียวท่านบอกว่าวิริยัง ไอ้ขี้ควายนี่มันยาอายุวัฒนะนะ เราเชื่อเต็มที่เลยกลับขึ้นไปตักน้ำกินใหม่ อาจารย์พอกลับมาแล้วอาจารย์ถามว่ากินหรือยังบอกว่ากินแล้วมันก็เท่ากันเว้ย แกกินขี้ควายฉันกินขี้ควาย นี่คืออาจารย์เขาสอนเรา พอเวลาที่หลวงพ่อไป พูดให้ฝรั่งฟังหลวงพ่อบอกว่า Poo of buffalo Poo of buffalo my teacher drink Poo my teacher drink shit of buffalo เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษใหม่ๆเราไม่รู้ว่า ภาษาไหนต่ำภาษาไหนสูง ฝรั่งมันมาฟังมันอยากจะฟังไอ้ตรงมันผิดแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันผิดบอกว่า shit of buffalo มันก็หัวเราะหัวเราะจนตกเก้าอี้ กว่าจะรู้ได้โอ้ ไอ้ฝรั่งมันมากระซิบบอกว่าหลวงพ่ออ่านคำนั้นมันหยาบหยาบ ต้องว่า poo โอ้อะไร poo of buffalo ฝรั่งไม่หัวเราะสักคน แต่ shit of buffalo หัวเราะแปลกนะ แต่ว่ายังไงก็ตามหลวงพ่อไปเปิดสมาธิที่ แคนาดาเนี่ยหลวงพ่อไปสอนฝรั่งได้สำเร็จ3 รุ่นรุ่นหนึ่งชื่อว่าบีเวอร์ รุ่นสองชื่อว่าชวอน รุ่นสามชื่อว่าไดมอนด์ บีเวอร์ก็เป็นสัตว์ประจำชาติของแคนาดา ชวอนก็เป็นหงส์ ไดมอนด์ก็เป็นเพชรได้3 รุ่นได้3 รุ่นนี่เกือบ400 300 กว่าคน หลวงพ่อก็สอนเองเลย หลวงก็สอนเองเลย Before you meditate, when you start meditate, you recite Buddho Buddho. Before you have overwhelmed emotion, no meditation. When you start meditation, you recite Buddho, you have one word, one more, one emotion. When you have one emotion after that, you have one point. After that, you have meditation. When you have meditation, you produce my power. My power operation within your mind. Immediate in your mind, impermanent, not disappear. ว่า เดี๋ยวนี้พูดได้แล้ว แต่ก่อนพูดอย่างนี้พูดไม่ได้ แต่พูด meditation เม ขึ้นมามิดิเท ชันโอ้ย บอกว่าหายใจไม่ออก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว meditation แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะเผยแพร่ เราก็จำเป็นที่ต้องสอนให้เขาเป็นอาจารย์ หลวงพ่อก็เลยก็ได้อาจารย์เป็นร้อย แล้วก็ขยายจากเอ็ดมันตันไปแคนการีจากแคนการีไป แวนคูเวอร์จากแวนคูเวอร์ไปแองการาโฟจากแองการาโฟไปโตรอนโตจากโตรอนโตไปออตตาวาหมดประเทศแคนาดา และอเมริกาเอาอีกบอกที่จะ อเมริกาก็ไปตั้งที่ดัลลัสรัฐเท็กซัส ของอเมริกาหลวงพ่อก็ให้แคนาดาเนี่ยไปสอนหลวงพ่อไม่ต้องสอนเองแล้ว นี่เรียกว่าขยายไปได้เพราะฉะนั้น พวกเราคนไทยระวัง ประเดี๋ยวฝรั่งจะมาสอนเรา เราต้องเตรียมตัวไว้ เนี่ยไปเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงพ่อพยายามขนาดไหน เราระวังจิตใจของเราเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งหลวงพ่อก็ไป บีบนวดท่านพอนวดเสร็จแล้ว พอวิริยัง แกคิดอะไรเมื่อวันก่อนวันที่เท่านั้นเท่านั้นเพราะว่าแกคิดอะไรผมจำไม่ได้ลืมแล้ว แกคิดว่า มาอยู่กับหลวงปู่มั่น3 เดือนดีกว่าอยู่กับหลวงปู่คงมา8 ปี แกคิดอย่างนั้นได้ยังไงโอ้เราก็ตกใจ เรากำลังคิดอยู่ในส้วมนั่นนะ แล้วโอ้โหตายแล้วเราทีนี้หลวงพ่อก็ไม่กล้าคิดสเปะสปะ